สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่เกาะลันตานะครับจังหวัดกระบี่นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวสระรุ่น สามสิบสอง ฟุตนะครับเป็นแบบตั้งพื้นธรรมดานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเป็นสระรุ่น สามสิบสอง ฟุตนะครับเราก็ให้ลูกค้าเตรียมพื้นที่นะครับที่จะสำหรับการติดตั้งสระนะครับเทพื้นไว้รอนะครับแล้วเราก็มาติดตั้งสระให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสระที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับจะจะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็เซตระบบนะครับเทสระบบให้กับลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆตัวสระเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับสระรุ่นนี้ก็จะเป็นสระรุ่น สามสิบสอง ฟุตนะครับก็จะเป็นระบบทรายเกลือนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็จะเดิน ดูรอบๆของตัวสระนะครับอันนี้ลูกค้าก็เทพื้นนะครับเตรียม สำหรับเตรียมทำระเบียงด้วยนะครับอันนี้ลูกค้าก็จะทำมีแผนที่จะทำระเบียงที่หลังนะครับ สำหรับน้ำนะครับลูกค้าก็ใช้เป็นรถน้ำเติมนะครับ ตัวนี้สระตัวนี้ก็ บรรจุน้ำอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน ลิตรประมาณนี้นะครับ ก็เกือบ ห้าสิบห้าตันนะครับเกือบเกือบห้าสิบห้าตันนะครับ ส่วนระบบกรองนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เครื่องก็ทำงานอยู่นะครับ อ่า อันนี้ของลูกค้าก็จะมีไฟ นะครับไฟ ติดสระด้วยนะครับ ลูกค้าก็จะมีสั่งไฟติดสระเพิ่มด้วยนะครับ อ่าก็จะเป็นไฟแม่เหล็กครับประกบนอกประกบในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเครื่องกรองนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับลูกนะลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจของเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ